ตามหาผลไม้ป่าแดนอีสาน สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน ดินแดนอีสานบ้านเฮาบ่อึดแต่แนวกินครับบ่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหมากไม้หมากไหลเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมานำหาหมากเดื่อครับหมากเดื่อที่อยู่แถวหมู่บ้านผมมีหลายชนิดเลย เป็นหมากเดื่อป่าเด้อครับ ภาษาไทยน่าสิเรียกว่าหมากเดื่ออุทุมพร หมากเดื่อต้นนี้ดกคักเด้ครับ ออกหมากเต็มต้นเต็มกิ่ง ทั้งหมากสุกหมากดิบมีปนกันไป แล้วเราก็สามารถเฮ็ดกินได้หลายเมนูนำ ได้หมากเดื่อนี่แล้วเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งกับหมากเดื่ออีกอันหนึ่งครับ อันนี้อยู่บ้านเรียกหมากเดื่อป่องครับ ลักษณะของการให้ผลสิต่างกัน หมากเดื่อแบบแรกหมากสิติดกับลำต้น แต่แบบนี้สิย้อยลงมาข้างๆต้นครับ เป็นเส้นเป็นสายยาวๆย้อยลงมาเป็นพวง แต่พ่อบอกว่าหมากเดื่ออันนี้คนบ่ค่อยนิยมกินครับ มาเทียบหมากเดื่อสองแบบกันครับว่ามันคือกันปานใด เห็นความแตกต่างชัดเจนบ่ครับ เขาไร่เขา